เป็นไปตามของผู้ติดตามจำนวนผู้คนอยู่ในองค์กรท่านเห็นไหมยังนี่คือ การมาสร้างตัวตนท่านท่านจะสร้างผู้ติดตามได้มากเท่าไหร่มันอยู่ตรงนี้แหละมันพิสูจน์ด้วยฝีมือนะ อันนี้ไม่จำเป็นนะ อันนี้อย่าคิดว่าเข้ามาก่อนมาหลังนี่นะไม่จำเป็นนะฮะบางคนนี่ สำเร็จก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จนะ เรามาทีหลังถึงแม้เราจะสำเร็จช้าแต่เราสำเร็จได้อยู่เหมือนกันถ้าอย่าไปพึ่งท้อเนาะจะสร้างผู้ติดตามได้ไง ต้องคิดอย่างนี้นะ เห็นยังครับเป้าหมายธุรกิจเห็นยังเอาไปตั้งเนาะวันนี้ได้ข้อหนึ่งยัง ได้ข้อหนึ่งยัง เป้าหมายชีวิตกับเป้าหมายธุรกิจมันเกี่ยวข้องกันนะ ถ้าเกิดท่านไปตั้งเป้าหมายชีวิต มากเนี่ย แสนเนี่ยแต่ท่านมีผู้ติดตามหลักหมื่นมันก็ไม่ได้ไงมันต้องเอาเป้าหมายใหญ่ๆผู้ติดตามท่านเยอะถึงจะได้รายได้ท่านเยอะเห็นภาพเนาะข้อ2เลยนะ ข้อ2เลย เมื่อรู้เป้าหมายแล้วเนาะรู้เป้าหมายแล้วยังรู้ยังเป้าหมายเคลียร์ไหมเป้าหมาย ถ้าเคลียร์เดี๋ยวผ่านข้อ2ไปเลยไปข้อ2เลยอ๋อคือ นิสัยในการลงมือทำอ๋อนี่มาแล้วข้อ2เริ่มลงมือทำเลยนะ ข้อ1มีเป้าหมายความฝัน ทั้งเป้าหมายชีวิต เป้าหมายธุรกิจชัดแล้ว ชัดแล้วนะ มาข้อที่2การลงมือทำ คนสำเร็จเขาต้องมีลงมือทำ ลงมือทำแบบไหนเหรอ ก็เอาเป้าหมายนั่นแหละที่เมื่อกี้เนี่ยแหละ โอเคเป้าหมายชีวิตเรารู้แล้วเนาะต้องการอะไร ปักหมุดไว้เลย ปักหมุดเลยนะปักหมุดเลยนะเรารู้เป้าหมายชีวิตแล้วเป้าหมายธุรกิจรู้แล้วเนาะเท่าไหร่เนาะ จำนวนคนเท่าไหร่แล้วเป้าหมายชีวิตคือจำนวนเงินนะเป้าหมายธุรกิจคือจำนวนคนนะมันจะพันกันนะเสร็จแล้วตั้งไว้ปุ๊บ ต้องทำย้อนกลับมา เขาเรียก reverse engineering คือการย้อนกลับคิดแบบวิศวะ วิศวะเนาะเขาจะมีการคิดย้อนกลับเอามาอยู่ในปัจจุบัน เป้าหมายที่เราตั้งไว้ทั้งเป้าหมายธุรกิจเรา เป้าหมายธุรกิจเรา ที่ว่าเอาถ้า 100,000 คนนะเอา 100,000 เนาะเพื่อได้ หลักแสนต้อง 100,000 คนผู้ติดตาม 100,000 เอานั่นคือเป้าหมายท่าน ส่วนใน1ปีปีเนี้ย ได้ 100,000 ท่านต้องมี ต่อเดือนต้องเท่าไหร่ 10,000 จริงไม่จริง เดือนหนึ่งท่านต้องมีผู้ติดตามเดือนละ 10,000 จริงไม่จริงถ้าอยากได้ 100,000 ในปีนี้ ต้องมีผู้ติดตามเดือนละ 10,000 เห็นยังฮะ เนาะเพื่ออยากได้ เงินหลักแสนน่ะก็ต้องมีผู้ติดตามหลักนะจริงไม่จริง ผู้ติดตามหลักหมื่น เดือนนี้ 10,000 กุมภา 10,000 มีนา 10,000 เมษา 10,000 พฤษภา 10,000 มิถุนา 10,000 ไปสะสมเลยให้มันได้ครบ 100,000 ในปีนี้นี่คือเป้าหมาย ธุรกิจท่าน ตั้งเป้าหมายนะมันจะได้เห็นทางถ้าก็ดึงกลับมาเลยในแต่เดือนคือเดือนมกรา เอาว่า 10,000 แล้วเอา 10,000 ทำไงอ่ะ10,000 แล้วอ่ะอยากได้แสนใช่ไหมฮะ เอาผมเอาตั้งเป้าหมายแสนก่อนเนาะเอาเดือนนี้ให้ได้ครบ10,000นี่คือจะทำยังไงลงมือทำทำไง นะให้เดือนละแสนไหม นะหนักไหมหนักไหม ต้องทำอย่างนี้ เราตั้งเป้าหมายเลย พอเสร็จปุ๊บพอตั้งเป้าหมายไปเดือนละหมื่นทำไงเราก็มาแจงอีกในแต่ละวันต้องกี่คนอ่ะ เดือนละหมื่นก็ตกอยู่ เท่าไหร่300คนดิโอ้300คนหนักไหมนะ10 วัน 3,000 10 วัน 3,000 เดือนละหมื่นก็ต้องโอ้โห10 วัน 3,000 วันละ300จะต้องมีผู้ติดตาม300อันนี้ต้องไปปรึกษาทางพี่กรณ์พี่ปัง พี่ปังรณกร ต้องปรึกษาว่าจะทำยังไงให้มีผู้ติดตามได้ วันละ300ไปต้องไปหาพี่กรณ์ไปปรึกษาหน่อยก็ไปเรียนรู้กับพี่กรณ์ได้นะพี่ปังอ่ะพี่ปังรณกรอ่ะ ที่จะวิธีที่จะให้ผู้ติดตามได้ถึงขนาดหลักร้อยขนาดวันละ200 300โอ้พี่ปังนี่แกเล่นชั่วโมงละ30นะ <laughs> อย่าบอกนะ พอคลิปแกไปรอดยังไงพอคลิปไปรอดแกบอกว่าชั่วโมงละ30อ่ะ30นี่แก10 ชั่วโมงก็300แล้วอ่ะ วันหนึ่งแกได้เป็นเกือบพันน่ะ ต้องถามพี่กรณ์พี่ปังไปเรียนกับท่านได้เลยนะพี่ทำผู้ติดตามได้ขนาดนี้นี่คือแผน ต้องไปเรียนเนาะต้องไปเรียนละเรียนกับพี่ปังละนี่เข้าใจเนาะนี่คือการลงมือทำไปเรียนกับเขาเลยนะนี่คือผมเป็นไกด์ให้ท่านนะ ทีนี้ทำไงอ่ะ วันละ300ไปหาวิธีการมาวิธีการตั้งอยากได้อะไรไม่มีเป้าหมายไม่มีวิธีการทำงานมันไปไม่ได้นะข้อ2มันจะไม่ผ่าน มันต้องมีนิสัยการลงทำแบบไหน ตัวผู้จัดเองนะ ออกคลิปมาวันละ5คลิป แต่มันเป็นการคิดตัดจากไลน์ไงโอกาสเกิดไวรัลนี่ก็ค่อนข้างจะ หืดขึ้นคออ่ะ ไม่ได้คลิปสดไง ผมจะที่มันทำไม่ได้เพราะผมจะทำเนื้อหาก่อนนะทำเนื้อหามันครบ90เนื้อหาก่อน หลังจากครบ90เนื้อหาผมจะทำคลิปสด คลิปสดนี้ผมจะ ทำสามารถควบคุมเนื้อหาควบคุมบริบทควบคุมเรื่องของการ acting action ผมได้ ตอนนั้นผมจะทำละน่าจะเดือนนี้จะเอาให้จบเลยใน90เนื้อหาผมนะ จบในเรื่องของการเนี่ย ทำคลิปทำให้มันครบ90เนื้อหาแล้วมันจุเข้าไปในห้องสมุดผมเพราะผมมีห้องสมุดไง ผมมีห้องสมุดเรียนรู้ มี90เนื้อหาให้เตรียมให้ท่านที่เข้ามาเรียนกับผมก็ไปเรียนได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมมีห้องสมุดเรียนผมจะให้มันครบก่อนพอมันครบปุ๊บผมจะทำการออกมา ทำคลิปสดเลย